เกือบ ไอ้ยา โอ้ไอ้ส้ม ไอ้ส้ม
ไม่ใส่อันนี้ไม่ได้นะ
วันนี้เราจะไปไหนกันเนาะ
ไป
ไปจะดื้อ
สำรวจเส้นทาง enduro ครับ
อ๋อเพื่อจะมีแข่งขัน
แข่งวันที่7 ธันวา
เรียนเจิญกูคนเลยนะไอ้ส่ง
เชิญทุกคน
ตึง FC เฮาตึง FC ช่องอื่นเนาะ
ครับ การกุศลครับการกุศลหักค่าใช้จ่ายแล้วลงอ่างซายุริครับผม ครับตอนนี้เรา แวะกลางทางครับหารถด่วนหารถด่วนนะครับเราจะมาหารถด่วนนะครับ ลักษณะของไม้ไผ่ที่มีรถด่วนเป็นไง นี่ครับ
โอ้สั้นๆนะ
นี่ครับคอมันจะที
ข้อมันสั้นรู้ เนี่ยแล้วมีอันเนี้ยหูหน้ามนะ
รู้
นี่
นี่โดยพานดุกนะครับ
แน่ใจเหมือนกัน
นี่ ยุงลายครับ
นี่มี
เราจะทำการหาด้วยการซับดูเป็นข้อเป็นข้อไปนะ คอนโดนี่ยังว่างนะครับ
มีเป็นน้ำเฮ้ย ถ้าอยากกินน้ำห้วย สุดยอด น้ำในกระบอกไม้ไผ่อ่ะ ลงดินเลย ไม่มีแล้วครับออกไปแล้ว
นี่มันมีอย่างเป็นเหตุที่ว่านั่นผมว่า
ไป
มีหูมัน
เขาจะได้หูนี่
พอไปมากอะ
เขาบอกต้องบอก FC กะฮะ
พอไปมาฮะ
ปลายไปเลย
ปลายมันจะสั้น ป้องมันจะสั้น
อ๋อ ป้องมันจะสั้น
เออมันจะสั้น
โอ้
นี่ เดี๋ยวเราเดินมาคือ เอาละเหรอ
ยังไม่ไหนนี่
ไอ้มี่เด้บนห้องยัง ปะวะ ปะวะ
นี่ก็ เอามาลุ้นกันครับ
มีขี้
มีขี้ฮะเนาะ
มีอยู่ครับมีอยู่หลายตัวแปลงบอกว่ะ
เนาะ
นี่
เฮ้ย
นี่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  นี่ นี่
ปะวะปะวะ
ปะว่าน่ะในอ่ะ พี่ช้างเฮ้ย
เออพี่ช้างนี่หมอเฮ็ดนะอย่างนะผู้ชม
จืดไม่เหรอไอ้ดุก
ปะวะ
ปะวะเหรอ
ดิ้น
ปะวะครับปะวะ
ดิ้นดุกมา
คุณสมเก็บแล้วเนาะ
เก็บ
เอาละ โอ้
โอ้น่ามีไป10กว่านะฮะ
กินดิบได้วะนี่
ได้นะครับ
เลย
ได้นะครับ
อ๋อก็มา
แจ้ง
โชว์กัน
บัดได้
เมื่อกี้ว่าได้เนาะ
กินได้แต่กูกินบัดได้
สกุล
จะสมารู้
อย่างนั้นไปเลยเนี่ยเอาเสาใหม่ไปอย่าง
ผักกูดผักกูดนั่นแหละ ผักกูด
เผายุงล่ะยุ่มได้กะ ถึงก็อยู่บ่ได้ครับ นี่อย่างมูสมยุ่มได้ติ๊กกะ
ไหว เกินอ่ะ
ก็ขนาดทิ้งเผาห้าไม่ตอบทิ้งโยหายโส
เราอยู่ตรงควันเลย
ฝนตกแล้วครับตอนนี้ เอาล่ะ โอ้ สภาพนี่เราจะได้ไปก่อนเนี่ยเขาเนี่ย ไหลเรื่อยๆ ที่ไหนน่ะ <laughs> ที่ไหนไปก่อนเนี่ยครับเนี่ย ฮะ ไปเลยไปหมู่เอี้ยนะท่ามหน่อยเดี๋ยวขี้ดินนี่นั่นละหมื่นละปะ ไปเลย
เนี่ยนะ
หานะ
วิ่งได้เนี่ยวิ่งเทพบ่
มีปลาหินที่ไหน ขวางไว้ปุ๊บแล้วรู้
ใจนี่มันใจที่รถเอฟรู้มันใจเด้อครับ
ที่ว่าปลามันหินนะโก้งเนี่ยมันจะขึ้นลิง
อันนี้มันมีหัวตารถใหญ่นะ
เอาละลงกันแล้วครับตอนนี้
ขึ้นไปของรถใหญ่เนาะ
เออคือโหนี่ถ้าไปตึกที่มีธงมันคือเรียกว่าแม่นนะ
ขึ้นรถใหญ่ดีกว่าอันนี้มัน หินหลวง
ไม่หลงแล้วไม่หลงแล้ว
อีกา หมกขนาด
ไอ้เขาอยู่ห้องไหนเดี๋ยวนี้
จะไปไหนอ่ะ
กินข้าวก่อน
ถือข้าวป่ะ
เอากะเนาะ
จะไป
เอาเจ้าเว
จะ
โอ้
พอสักบาท
เมนูเด็ดครับวันนี้ เดี๋ยวไปท่าพอเนอะ อันนี้มาขนาดนอเด้นะ
อี เนาะ
กินได้
กินได้
อ๋อไอ้โต้ง
ฮะ
มาละ
ก้อนกับเก่ากะเอามาหินปลาเลิกขี้เตยอย่างวะเนี่ย
เมนูอย่างน่ะอันนี้
พอได้อย่างนะ
ไหน
ฮานวะ
เราจะได้กินอ๋อ
ฮะ ปลาใส่ไหม้แล้วก็ใส่น้ำใส่เกลือ
ไอ้ยา เดี๋ยว
เนี่ย
โอ้โห กินแบบง่ายๆ
เนาะ
จิน จิน
เออ
พี่แคทมาเหรอ
แตกอ่ะ
เหล่าน้อยเดียว
ไอ้ตรง จากจุดนี้ที่เราอยู่นี่ห่างจาก ชัยปราการนี่ไก่ก็ ประมาณกิโล
17เจ็ดโกงอะ
ยิ่งกลุ่มไป17เตือถึงเนาะ ก็นับเอาเองนะครับ FC นับเอาคนเดียวเถอะเอากงว่า
แล้วแต่หนังโกงผมเนอะหนังงานนี่ก็หลายเตือน
โอ้มาเส้นผู้ชายก็มาเส้นพญาหนูนี่มวนเลยน้อง
ได้หางเดียวอ่ะ
เว้ยกับเว้ย
แต่นะ
เดี๋ยวนะ
ก็ไปไอ้เนี่ยอันน่ะ
หมูลมควันอะ
เดี๋ยวผมเรื่อง
ผาหมอก
เจ็บหมอกของควัน
เอาเนาะยอกมันเมื่อได้กินเตือขออนุญาต
เอา
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย
ออกภาษาแล้วเหรอ
มันไม่ใช่หมูแล้วเนี่ย
เอาเข้าเลยอ่ะ อ่ะจีมา
อร่อย
กินได้ปะ
ได้
เอามาให้กันกินไปเลยอ่ะ
หนาวกะ
แค่นี้
หัวห้าบุงนะหัวห้าบุง
อืม
ไอ้นี่
เนี่ยจกกินได้วะนะ
ได้กะ
เอาตะกี้มือมีไหนอะมือกี้อะ
โรไบโรไบ
เมนูดิ้นอยู่ฮะ
ดิ้นว่ะ
ได้ต้ม
เนี่ยนะ
ใส่เจ้าตีครับ โอ้โหพี่
จิ้มอ่ะจิ้มอ่ะจิ้มมาพอ
ของอร่อยกันเนี่ย
นี่ใช้กำนักบัก
เป็นไง
มันจุก
ทุกไหม
จะสมาก็
ลำละเชสมากะไอ้เฮ้ย กินพอแล้ว
ขัน
อ้วนดีขนาด
แต่ตุ๊บตุ๊บแบบมันนะ เนาะ เตือละมันกำลังได้มูอี้ว่ะ อ่า
บุ๊บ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 
ยังกันนะ
เฮ้ยตาแดง
กินนักๆกับเป็นน้ำพริกตาเขียวแบ่งเปิ้นนะ
เอาจะเฮ็ดกันเนาะเอาให้หน่อย
นี่บ่ ที่นี่บ่
มันไม่อ่ะใช่
โอ้เหลือแล้วใส่หัวใส่วะ
จะขึ้นมา
มีดเคาะ
เปิดเอาไปหลังอ่ะเล่งใส่แค่หนึ่งเล่งครับถูไปหลังอ๋อ
ไหนน่ะชอบแบบไม่ไหม้อ่ะ
ไม่
เอามีดเคาะเลยผม เห็นป่ะ
วางก่อน
เอาหน้ามาประดับหน่อยฮะประดับหน่อย เออ
เดี๋ยวที่ดิน เหมือนขนาด
เลยมา
ก็ไม่จะกินได้ฮะเนาะ
อย่าเข้า
หนูไม่กออย่างนี้เนาะ
ไปเราจะไปกันละโอ้ ระวังปิ๊กก็ได้แฮมประมาณกี่ขีดมิ
ไป2 กิโลวะกะ
เกือบ2เนาะ นี่ก็เบ้าพงกะมิเฮ้ย
2 กิโลเซาขีดอ่ะ
ไปแล้วครับไอ้ดุกได้ละวุ่น
ครับติดตามดูกัน
ได้ละได้ละ ได้แหมหนึ่งงั้นวัตถุดิบละ หวานนะ มันสะอาดนะ
โอ้นึกเหนียวขนาดละ
เหนียวนะกัน
ฮัลโหลวุ้นอ่ะ เนี่ย
นี่เนาะ
เพราะปะ ไหนบ่มีไปล่ะ
มันถึง
ไปป่าบนห้อง
ขอเออมา
ป่าใหม่นี่รอละ
ไอ้ตรงอ่ะ
เกินอ่ะ
ไปใส่บอกปุ่น
บอกไม่ไหน
ไม่ได้จูน คิดอยู่กันนี่เขาดอยนี่ ฮะ
มันหอมแล้ว ชิงมากครับ ชิงมาก คือจะลงยังไอ้ดูกอะฟังลายเดี๋ยวเนี่ยฮั่นหวานละ โอ้ย ไม่ผ่า อย่านะ อย่านะ โอ้ไอ้ส้ม ไอ้ส้ม ไอ้ส้ม ไอ้ส้มหายไอ้ส้มหายเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ส้มหาย
ใจน้ำมันออก
ไอ้ส้มหายโอ้โหโหโห ห้วยดูนี่สม
โอ้ยนะค่ะ
มันลงห้อยห้อยลงกันเนี่ย
โอ้ เด่นน้อยๆนะเนี่ยห้วยนะเนี่ยไอ้ดุก
ไอ้พิษไปหลอกแล้ว นี่กับ
ขึ้นมาก่อนเฮ้ย
ทำอะไรเลยเล่งอ่ะ
ขึ้นให้เดี๋ยวกูยกแน่ ขึ้นให้ขึ้นมาบนให้เลย
เห็นไหม โยชิมะ
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
รถเขามีสตาร์ทมือยังเปิดเขาปล่อยครับนี่บอกกล้องเปิด
ไอ้ตีได้หวามันแล้วเนี่ย
ตีเพกกันลงแล้วอ่ะ
เอกจระโบ มันผ่านไปเอกจระโบเลย
อาการนั้นเป็นไง
ฮะ
อาการนั้นเป็นไง
เขาจุเขาแล้วกันเครื่องลงแม่ ไม่ปล่อยคาดกับโดดโหนแล้วเพื่อนเนาะ
เอเพหน่อยกะ
หันนะกะไฟมันมี
วันนี้ก็สำรวจเส้นทางก็ได้เส้นทางใหม่มาแล้ว
อันนี้ยังไม่มีใครเคยไปแน่นอนเนาะไอ้ตรงเนาะเส้นนี้เนาะ
มีใครเคยไปแล้วไปจะไปของตายยังไง
แม่นนะหมายถึงว่าเอ็นดูโรเอ็นดูโรเอ็นดูโร
อันนั้นจะหูไหนฮะ
เอาไปคนไปบุกเบิกเหรอ
ตอนแรกว่าจะไปกินกาแฟว่ะ
เมื่อรู้แล้ว
วนลงยังเก่า
หลง
ไม่ยังเก่า
พลิกมาที่เก่าผมนี่ก็พอดีก็ ไปเจอของอาหารป่าหายากเนาะ
ของดีของดี
ของดีในป่าครับนี่ครับ
ไปจ่ายเดี๋ยวคนละถ้วย คนละจาน นี่ปะโลโล
ชิงคังเซนเหรอ ชิงคังเซน
แม่นวะ
ปะวา
ปาวา
ปาวาปาวา กิโล500
กิโล500ครับ
ไม่ได้อยู่เฮาถ้าเฮาอยู่ในเมืองนี่มันได้กินเนาะอย่างนี้เนาะ
จริงๆกิโลเป็นพันสองพันนู่นนะ
นี่นะ
แต่มีใครซื้อ
ก็เลย
กิโล500
อย่าลืมเนอะ17 ธันวานะครับ เจอกันเมทะลุเอ็นดูโร่เจอเมาแอร์ดอยแน่นอนครับถ้าใครมาฝาก FC ด้วย วันนี้บายบายกว่าเฮอนะไอ้ บายบายเมืองลาวด้วยนะครับ สมัยเลย
หยอก